Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีเมถุนทั้งหลายประจำปักแรกตุลาคม 1-15 ตุลาคมนะคะ ความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลาย ชาวราศีเมถุนทั้งหลายว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ในช่วงปักแรกตุลาคมนี้ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวราศีเมถุนทั้งหลาย คนโสด ปักแรกตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ขอพลังงานหลักค่ะ พลังงานหลัก พลังงานรวม สถานการณ์ปัจจุบันของคนโสดหน่อยค่ะ ว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง The World ยังเป็นความโสดแบบโสดจริงๆจังๆเลยนะ ราชินีถือดาบยังดูเหมือนกับตอนนี้เนี่ยคุณเองค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะลงเอยกับใครเนาะ เด็กถือดาบค่ะ เดทอาจจะเพิ่งจบกับเรื่องราวรักครั้งเก่ามาไหม มีปัญหากับเรื่องราวรักครั้งเก่ามาไหม ยังไม่ได้พร้อม ที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครเนาะ ชาวราศีเมถุนทั้งหลายตอนนี้คนที่เข้ามาคุณก็รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้รักโดดเด่นหน่อยแหละ คนโสดก็จะเป็นจากรักทางโลกออนไลน์นะคะ คนที่อยู่ทางไกลกัน คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ คนที่เป็นคนอายุน้อยกว่าใดๆก็ตาม คนที่เคยจบกันไปแล้ว วนกลับมาก็มีโอกาสนะคะ คนโสดแต่ตอนนี้เนี่ยคุณเองไม่อยากจะโฟกัสกับใครเลยนะคะ อยากจะโฟกัสกับตัวเอง อยากจะโฟกัสกับเรื่องของการงาน อยากจะมีความสุข ตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่เป็นโสด มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยก็มีนะ มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ายังรู้สึกอยากจะให้ระยะของความเป็นคนรู้ใจเป็นเพื่อนไปก่อน ตอนนี้คุณเองค่อนข้างที่จะมีความสุขดีนะคะ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับเพื่อนฝูง มีความสุขกับการงาน มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลง มีความสุขกับการเดินทางนะคะ แล้วก็ยังต้องจัดการหลายๆเรื่องอยู่ในช่วงนี้ เลยยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครสักเท่าไหร่ ยังรู้สึกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆในความเป็นโสดแบบนี้นะคะ ยังไม่อยากที่จะมีแฟน ยังไม่อยากที่จะอยากสละโสด ตอนนี้อยากจะเป็นคนที่เจ้าชู้ไปก่อนนะคะ คุยกับคนอื่นค่อนข้างเยอะนะ คนเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะ เรียกว่าไงดีอะ คะ เรียกว่ายังไงดีเอ่ย เรียกว่าโสดแบบมีคนคุย แล้วก็มีคนคุยค่อนข้างเยอะด้วยนะ ชาวราศีเมถุนทั้งหลายในตอนนี้เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันค่อนข้างลงตัว มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนงาน หรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆกำลังประสบความสำเร็จ กำลังอยู่ในช่วงของความสำเร็จต่างๆอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะเปิดใจให้กับใครในตอนนี้นะคะมีคนเข้ามาบ้างแหละทั้งอายุน้อยกว่าอายุมากกว่ารุ่นน้องนะคะเข้ามาเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้คุณเองยังไม่พร้อมจริงๆเพราะยังรู้สึกว่าไม่อยากจะให้ใครเนี่ยมาเป็นปัญหากับหัวใจกับความเป็นอยู่ณปัจจุบันกับความจริงในปัจจุบันไม่อยากจะสนใจใครเลยนะคะในช่วงนี้ตอนนี้มีความสุขกับในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินมากๆเงินค่อนข้างที่จะเต็มมือนะเงินเต็มมือมากๆแล้วก็ยังคนเข้ามาเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ค่อยอยากจะตอบด้วยนะยังดูแบบปิดหูปิดตาอยู่ยังไม่อยากจะสนใจสักเท่าไหร่มีคนแนะนำมาก็มีเต็มค่ะยังหวงแหนความเป็นโสดอยู่นะชาวราศีเมถุนก็ต้องบอกเลยแหละว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นทุกๆอย่างเลยแต่ว่าความรักตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้าหาค่อนข้างเยอะแต่คุณเองมีความสุขที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วมีความสุขที่ท่องเที่ยวมีความสุขที่ปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนฝูงไม่อยากจะเอาเรื่องของหัวใจไม่อยากจะเครียดไม่อยากจะเสียใจและรู้สึกเหนื่อยแล้วก็พอมาอยู่ในจุดของความเป็นโสดจริงๆเนี่ยแล้วมีคนเข้าหาเยอะๆเนี่ยมันมีความสุขมากๆเลยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเลือกใครเข้ามาในชีวิตแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจด้วยตอนนี้อยากจะโฟกัสความสำเร็จตัวเองอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะคนโสดก็ประมาณนี้เนาะมาดูสถานการณ์คนมีคู่กันบ้างดีกว่าชาวราศีเมถุน มาต่อกันที่คนมีคู่กันเลยดีกว่านะคะชาวราศีเมถุนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมสถานการณ์ปัจจุบันของคนมีคู่หน่อยสิช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย คนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ Judgment หนึ่งไม้เท้ากำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นกำลังจะมีข่าวดีมานะคะอาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะ6เหรียญค่ะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นแล้วนะค่อนข้างที่จะมีความสุขค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับชีวิตคู่มากๆนะในช่วงนี้ใครที่เพิ่งเริ่มต้นขอการแต่งงานช่วงนี้ใครกำลังรออาจจะมีการคุยกันเรื่องการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ คนรักค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษค่อนข้างที่จะเติมเต็มคุณเป็นพิเศษนะคะอะไรที่เคยสัญญาไว้อะไรที่เขาเคยรับปากกับคุณเอาไว้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับคำสัญญานั้นแล้วนะคะมีเกณฑ์ข่าวดีที่กำลังรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขนะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวชีวิตคู่ของคุณช่วงนี้แฮปปี้มากๆนะไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่ามีเรื่องมีปัญหาอะไรเนี่ยเราอธิบายให้กับคนรักคนรักก็พร้อมที่จะฟังในทุกๆเรื่องนะคะพร้อมที่จะอยู่ข้างๆพร้อมที่จะเติมเต็มคุณในทุกๆอย่างนะอยากได้อะไรตอนนี้ขอให้บอกนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยในทุกๆเรื่องยิ่งใครนะคุยกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับแดนไกลนะคะคุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้นอาจจะมีการขอการแต่งงานเกิดขึ้นเนาะใครที่กำลังรอการมีบุตรยินดีด้วยนะคะเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะในช่วงตุลาคมนี้ ลองใช้เวลาลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปหาครอบครัวนะคะ ไปกินข้าวไปหาครอบครัว แนะนำให้ครอบครัวรู้จักก็มีโอกาสเนาะ ใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะ ผ่านการแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ตอนนี้การพูดคุยการเจรจาต่างๆ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ สบายใจทุกสิ่งทุกอย่างคนรักค่อนข้างที่จะดูแลคุณเป็นพิเศษนะ ความหวังอะไรที่เคยเขาให้เราเอาไว้ตอนนี้กำลังจะได้รับอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเริ่มต้นเริ่มมองหาอนาคต วางแผนอนาคตที่ค่อนข้างจริงจังเกิดขึ้นนะคะ เริ่มมองความเป็นจริงมากขึ้น เริ่มอยากเก็บเงิน อยากสร้างชีวิต อยากเริ่มมองหาอนาคตด้วยกันนะคะ สรุปก็คือว่าตอนนี้คนรักของคุณค่อนข้างที่จะเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษนะ ดูแลเอาใจใส่ take care เป็นพิเศษ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรดูช่วงนี้เนี่ย เขาค่อนข้างเอาอกเอาใจมากๆ อยากได้อะไรบอกหามาให้ทันที อยากกินอะไรบอกหามาให้ทันทีนะคะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยที่เขาจะทำให้คุณผิดหวังสบายใจได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ อยากได้อะไรตอนนี้เขาเริ่มมอง เขาเริ่มวางแผนเอาไว้แล้วแหละว่าจะทำอะไรบ้าง เริ่มมอง เริ่มคุยกัน เริ่มวางแผนในอนาคตเกิดขึ้นนะคะ เริ่มมีความชัดเจนเกิดขึ้น อยากจะมีเงินเก็บ อยากจะทำนู่นทำนี่ร่วมกันนะ ชาวราศีเมถุน อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะ ก็จะมีบ้างแหละความใจร้อนอะไรบางอย่างก็ห้ามๆกันเอาไว้นิดนึงละกันเนาะ บางคนอยากลงทุน บางคนอยากได้นู่นอยากได้นี่แบบกระทันหันทันทีนะคะ อาจจะต้องมีการปรึกษากันนิดนึงนะ เพราะคนรักของคุณเนี่ยช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะเปิดใจ ก็บอกกันไปแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เป็นปัญหากันภายหลังนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคู่แฮปปี้มากๆค่ะ ชาวราศีเมถุนไม่มีอะไรแย่เลยนะคะ อาจจะมีบ้างแหละ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีน้อยอกน้อยใจกันเล็กน้อยนะคะ บางครั้งเองคนรักอาจจะพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ เรามานึกทบทวน บางทีเราก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกบ้างแหละ อยากจะไปบ้างแหละ ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ง้อเราค่อนข้างที่จะแบบโรแมนติกมากๆนะคะ อาจจะง้อด้วยสิ่งของง้อด้วยสิ่งต่างๆที่มันทำให้เรารู้สึกเห็นภาพแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะ ชาวราศีเมถุน วันนี้นะคะก็ขอจบการทำนายของคนมีคู่เท่านี้เนาะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันเลย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมถุนพลังงานหลักพลังงานรวมสถานการณ์ปัจจุบันของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีเมถุนทั้งหลาย เปิดไพ่พลังงานหลักด้วยค่ะ <coughs> เพิ่งคบกันหรือเปล่า ดูเพิ่งมาจีบกันนะ เดวิลนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมาหวังผลประโยชน์อะไรกับเราเนาะ เรื่องเพศสัมพันธ์นะคะ ระวังตกอยู่ในสถานะแอบรักคนมีเจ้าของ คุยกับคนมีเจ้าของระมัดระวังกันนิดนึงนะ ชาวราศีเมถุน อัศวินถือดาบ Hierophant นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้มันไม่โดดเด่นเอาซะเลย ชาวราศีเมถุน ความรักที่ไม่ค่อยที่จะหวือหวาเลยนะคะ เป็นความรักที่น่าเบื่อด้วยซ้ำ ความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน แล้วเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะ เขายังรู้สึกยังไม่ถึงเวลาที่จะชัดเจน ยังอยากจะศึกษา ยังอยากจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ แล้วก็ยังไม่มั่นใจด้วย ตัวคนนั้นเองอาจจะยังติดพัน หรือว่าตัวเราเองอาจจะยังมีปัญหาเรื่องราวของรักครั้งเก่า รักซ้ำซ้อน รักสามเศร้าอยู่แล้วไหม เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่คืบหน้า มันยังไม่กล้าชัดเจน เราเองอาจจะเริ่มต้นคุยกันมาใหม่ๆด้วยหรือเปล่านะคะ ยังดูอึดอัดใจกันทั้งคู่เลยอะชาวราศีเมถุน เกิดอะไรขึ้นกับคุณเอ่ย ยังดูอึดอัดใจกันทั้งคู่เลยนะคะ ยังต่างฝ่ายต่างยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ เหมือนกับรู้แหละ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น เหมือนรู้แล้วแหละว่าคนคนนี้น่าจะไปด้วยกันไม่รอดหรือเปล่า ใจคุณคุณก็ไม่เปิดนะ ไม่ใช่แค่เขาไม่เปิด คุณเพียงแค่อยากจะเดินทางไปไหนมาไหนกับเขา อยากให้คนในสังคมเขารับรู้ว่ามีเรา แค่นั้นคุณก็โอเคแล้ว ยังไม่ได้อยากจะได้สถานะอะไรมากในตอนนี้นะคะ คุณกำลังวนกลับไปหาคนรักเก่าอยู่ไหม มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดจากกันไม่ขาด แล้วมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคต่อกันอยู่เลยอะชาวราศีเมถุนนะคะ ถ้าใครกลับไปหาคนรักเก่า กลับไปหาความรักเดิม ความรักซ้ำซ้อน ความรักที่เป็นปัญหาคาราคาซังกันมาก่อนเนี่ย บอกเลยว่าความสัมพันธ์มันยังไม่มีการชัดเจนเกิดขึ้นนะ เราก็ดูต่างฝ่ายต่างมีปัญหาที่ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกันเลยนะคะ แต่เขาเองก็มีเกณฑ์นะ จะพาเราเนี่ยไปหาเพื่อนฝูง ไปหาครอบครัว ไปหาคนรู้จักเขาแหละนะคะ ทำให้เรารับรู้ในสภาพแวดล้อมเขามากขึ้น เพื่อเป็นเหมือนกับเนี่ยคือเปิดตัวเราแล้วนะ เขาไม่ได้มีใครนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แปดไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนค่ะ เขาเองยังอยากจะโฟกัสตัวเองอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาก็มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ค่อนข้างที่จะเยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ ให้เขาต้องตัดสินใจเลยไม่กล้าที่จะชัดเจนกับเราในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ความรู้สึกเขายังไม่พร้อมนะ แต่ความจริงใจเขาก็มีให้กับเราเต็มที่แหละ ช่วงนี้อาจจะสัมผัสได้บ้างแหละว่าเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเฉย ไม่มีความชัดเจน บทจะหายไปก็หายไป บางครั้งก็ทำให้เรารอนานนะคะ ส่งข้อความไปก็ไม่อ่านบ้างแหละ เหมือนเห็นข้อความแล้วนะ เรารู้ทั้งรู้นะคะว่าเขาเห็นข้อความ เห็นสัญลักษณ์ที่เราส่งไป แต่ก็ทำเป็นเมินเฉย ทำเป็นไม่สนใจ เหมือนกับไม่ต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับเรานะคะ ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันยังไม่สามารถที่จะลงตัว มันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะ ชาวราศีเมถุน แล้วก็เราเองบางครั้งอะค่ะ ใครที่กลับวนไปหาความรักครั้งเก่า หรือกับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยที่มันไม่ชัดเจนดูเหมือนคุณยังกลับมาทบทวนเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวความเป็นไปได้ต่างๆ ว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาคุณเองก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่กับความสัมพันธ์ อุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ใครมีเกณฑ์นัดไปทำบุญด้วยกัน นัดไปไหว้พระด้วยกันช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะ ไปทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายทำบุญลงศพกันหน่อยละกันเนาะ เพื่อเป็นการต่อโชคชะตาต่อดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุน โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการทำนายของชาวราศีเมถุนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะ อย่าลืม ชอบในการอ่านไพ่ยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮด้วยแล้วกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ชาวราศีเมถุน ขอบคุณค่ะ